สวัสดีค่ะสำหรับคาบนี้นะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดที่ 2.3 นะคะในเรื่องของการสร้างแผนภาพกล่องนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะเราเรียนในเรื่องของการสร้างแผนภาพกล่องไปแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดแล้วก็ตอบคำถามจากแผนภาพกล่องกันนะคะ ข้อมูลที่เขาให้นะคะเราก็มาดูว่ามีข้อมูลทั้งหมดกี่ตัวนะคะซึ่งเราอันนี้นับออกมาแล้วนะคะมีข้อมูลทั้งหมด 31 ตัว n เท่ากับ 31 นะคะจากนั้นนะคะเราก็มาหา x max x min แล้วก็หาควอไทล์ที่ 1 ควอไทล์ที่ 2 แล้วก็ควอไทล์ที่ 3 นะคะ ข้อนี้เราก็จะได้ x max ก็คือค่ามากสุดถูกต้องไหมคะค่ามากที่สุดก็คือ ตัวนี้ถูกต้องไหมเอ่ยก็คือ 14 นะคะเวลาเราดูอันนี้จะเป็นแผนภาพต้นใบนะคะต่อไป x min x min ก็คือค่าต่ำสุดก็คือตัวแรกถูกต้องไหมคะดังนั้นข้างหน้ามันเป็น 0 แสดงว่า ค่าน้อยสุดของเราก็คือ 0 นะคะจากนั้นเราก็หาค่าควอไทล์ที่ 1 เนาะ หา Q1 นะคะก็จะเท่ากับจาก การหาค่าของควอไทล์นะคะก็คือ QK เท่ากับ K คูณ n บวก 1 หารด้วย 4 นะคะก็จะแทนค่าลงไปในสูตรก็จะได้เป็น 1 คูณ 31 บวก 1 หาร 4 หรือมีค่าเท่ากับ 32 หาร 4 ใช่ไหมคะหรือเท่ากับ 8 ก็จะได้ Q1 ของเรานะคะก็คือตัวที่ 8เราก็มาดูตัวที่ 8 ของเราก็จะอยู่ที่ 3 ตัวนี้ นะคะดังนั้น Q1 ของเราก็จะเท่ากับ 3 ต่อไปนะคะก็หาควอไทล์ที่ 2 Q2 ของเรานะคะก็จะได้เป็น 2 คูณ 31 บวก 1 หารด้วย 4 หรือเท่ากับ 16 นั่นเองนะคะอย่างที่ครูเคยบอกไปเนาะถ้าเราหาตัวแรกได้นะคะว่าเป็นตัวที่เท่าไหร่เราสามารถนำตำแหน่งที่2เนี่ยไปคูณกับ ตัวที่เราหาค่าได้ในตำแหน่งแรกนะคะว่ามันอยู่ตัวที่เท่าไหร่ก็คูณเข้าไปเลยอันนี้ก็เป็น2คูณ8ก็จะเป็น16นะคะเราก็ไปดูว่าตัวที่16ของเราเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ ตัวนี้เราก็นับไปก็จะได้เป็น ค่า 5 ตัวนี้ถูกต้องไหมคะดังนั้น Q2 ของเราหรือควอไทล์ที่2นะคะ ก็จะเท่ากับ 5 ต่อไปหาควอไทล์ที่ 3 นะคะ ควอไทล์ที่ 3 ก็จะเป็น 3 คูณ 31 บวก 1 หาร 4 หรือเท่ากับ 3 คูณกับอะไรนั่นเอง 3 คูณกับ 8 ในตำแหน่งแรก ถูกต้องไหมคะ ก็จะได้ 24 แสดงว่าควอไทล์ที่ 3 ก็จะเป็นตัวที่ 24 เนาะ ดังนั้นตัวที่ 24 ก็คือ เท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 6 นะคะ ตัวที่ 24 จะมีค่าเท่ากับ 6 ก็คืออันนี้ตัวที่ 16 ใช่ไหมคะ 17 18 19 20 21 22 23 24 ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ พอเราได้นะคะ พอเราได้ค่าของ Q1 Q2 นะคะ Q1 เท่ากับเท่านี้ Q2 Q3 x max x min นะคะ เราก็มาสร้างเป็นแผนภาพกล่อง ก็จุดลงไปนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราจะสังเกตเห็นว่าตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้เยอะ ถูกต้องไหมเอ่ย ตัวเนี้ยที่เรา อันนี้ไว้นะคะ ตัวเลขมันไม่เยอะ ดังนั้นเราก็จะหาค่าระยะห่างนะคะ เป็นทีละ 2 เนาะ ก็จะได้เป็นเริ่มต้นที่ 0 นะคะ สูงสุดที่ 14 ดังนั้นระยะห่างเนี่ยครูจะใช้เป็น 2 หน่วยนะคะ ก็จะเป็น 2 ขออภัย ต้องเริ่มที่ 0 ถูกต้องไหมคะ ก็จะเป็น 0 2 4 6 8 10 12 แล้วก็ 14 นะคะ จากนั้นเราก็จะจุดลงไปนะคะ จุดลงไป ค่าต่ำสุดของเราคือ x min ค่าควอไทล์ที่ 1 ก็คือ 3 นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็คือจะอยู่ตรงกลางระหว่าง2 กับ 4 แล้วก็ควอไทล์ที่ 2 ก็จะเป็น 5 ก็จะอยู่ระหว่าง 4 กับ 6 นะคะ แล้วก็ควอไทล์ที่ 3 ก็คือ 6 ก็จะเป็น Q3 แล้วก็ค่า x max ของเราก็คือ 14 ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พวกเราไม่ต้องตกใจนะคะว่าเวลาวาดออกมาแล้วมันทำไมได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันเนี้ยมันก็คือการกระจายของข้อมูลนะคะ เพราะว่า Q1 Q2 ของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต่างกันเยอะ เราจะสังเกตเห็นว่าค่าของคะแนนที่เขากำหนดให้จากที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยมันไม่ได้ห่างกันเยอะ ถูกต้องไหมคะ มันก็จะมีตั้งแต่ 0 0เนี่ยมันจะเยอะหน่อยเห็นไหมคะ 2 3 อย่างเงี้ยมันก็จะมีค่าระยะห่างเนี่ยอย่าง 5 อย่างเงี้ยมันเยอะนะคะ 6 อย่างเงี้ยก็มีหลายตัว ดังนั้นมันก็เลยห่างไม่มากนะคะ ระหว่าง Q1 Q2 Q3 เนี่ยไม่มาก แต่ช่วงจาก Q3 ไปจนถึงค่ามากสุดเนี่ยอาจจะเยอะหน่อยนะคะ แต่ทุกช่วงที่เราแบ่งในแผนภาพกล่องนะคะ จะแบ่งเป็น 25% เท่าๆกัน อันนี้ก็คือ 25% อันนี้ 25% อันนี้ 25% แล้วก็อันนี้ 25% รวมเป็น 100% นะคะ ทุกกล่องจะรวมกันเป็น 100% จากนั้นนะคะเรามาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 จะเป็นการตอบคำถามจากแผนภาพกล่องนะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่ยากให้เราดูเปรียบเทียบนะคะ โดยใช้เส้นจำนวนเดียวกัน ดังนั้นเส้นจำนวนก็จะมี 10 ต่ำสุด 10 สูงสุด 90 นะคะ โรงเรียนพร้อมวิทยาเนาะ โรงเรียนพร้อมวิทยาก็จะมีค่าของ x min เท่ากับ 10 นะคะ มี Q1 หรือควอไทล์ที่ 1 เท่ากับ 20 มีควอไทล์ที่ 2 เท่ากับ 40 แล้วก็มีควอไทล์ที่ 3 เท่ากับ 70 นะคะ แล้วก็มี x max เท่ากับ 80 ส่วนโรงเรียนเตรียมวิทยานะคะ จะมี x min เท่ากับ 10 นะคะ Q1 เท่ากับ 40 Q2 เท่ากับเท่าไหร่นี่ 65 เนาะ แล้วก็ Q3 เท่ากับ 80 อันนี้ก็จะเป็น x max นะคะ นี่ก็จะเป็น x max จากนั้นเรามาดูนะคะ เขาบอกว่าจงใช้แผนภาพกล่องที่กำหนดให้ตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อที่ 1 มัธยฐานของโรงเรียนเตรียมศึกษา ถูกต้องไหมคะ เราก็ไปดูที่โรงเรียนเตรียมศึกษาว่ามันมีค่า เท่ากับเท่าไหร่เนาะดังนั้นเตรียมศึกษาก็ดูที่ข้างล่าง ถูกต้องไหมคะ แผนภาพกล่องข้างล่าง ดังนั้นมัธยฐาน ดังนั้นมัธยฐานของข้อมูลนะคะ มัธยฐานของโรงเรียนเตรียมศึกษาเนี่ย มัธยฐานก็คือค่าที่อยู่ตรงกลาง ถูกต้องไหมคะ ดังนั้น
เพราะว่าไม่คุ้นเลยอ่ะ
ของเรานะคะ
ไม่คุ้น
ของเราเนี่ย อันเนี้ยมีอยู่ครึ่งหนึ่ง
นั่นแหละเหมือนไม่คุ้นเลยว่า
แล้วก็อันนี้อีกครึ่งหนึ่ง ถูกต้องไหมเอ่ย เนาะ ดังนั้นมัธยฐานก็คือตัวที่อยู่ตรงกลาง แสดงว่าก็คือเป็นควอไทล์ที่ 2 นะคะ ดังนั้นเราก็มาดูควอไทล์ที่ 2 ก็คือ
เดือน
65 คะแนน
แต่วันนี้เดือนมกราเราไปเดือนไหน เดือน
ต่อไปข้อที่2นะคะ ข้อที่2นักเรียนที่สอบได้คะแนนสูงสุดของแต่ละโรงเรียนเท่ากับกี่คะแนน ดังนั้นให้ดูที่คะแนน สูงสุด นะคะ เราก็มาดูโรงเรียนพร้อมเนาะเดี๋ยวครูจะเขียนเป็นแบบนี้ก็แล้วกันพร้อมนะคะ คะแนนสูงสุดของโรงเรียนพร้อมวิทยาก็คือ
ไม่แน่ใจว่าเขาได้คะแนน
ตรงนี้ถูกต้องไหมคะ ก็จะเป็น 80 คะแนน ส่วนโรงเรียนเตรียม นะคะ เราก็ไปดูที่เตรียมศึกษา ก็ไปดูที่ x max ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ก็คือเป็น
อาหารอะไรไหม
90 คะแนน ต่อไปข้อที่ 3 โรงเรียนพร้อมวิทยามีนักเรียนสอบได้มากกว่าหรือเท่ากับ 40 คะแนน ดังนั้นมากกว่าหรือเท่ากับ 40 นะคะ ก็คือตรงนี้ถูกต้องไหมเอ่ย มากกว่าหรือเท่ากับ 40 ไปด้านนี้ มีนักเรียนอยู่ทั้งหมด 240 คนนะพร้อมวิทยาถูกต้องไหมคะ ดังนั้นก็คือตั้งแต่ส่วนนี้ไปจนถึงส่วนนี้ คิดเป็น 240 คน แสดงว่าตั้งแต่ x min ไปจนถึง q2 ก็คืออีกครึ่งหนึ่งถูกต้องไหมคะ ดังนั้นอีกครึ่งหนึ่งของ อันนี้ก็จะมีนักเรียนทั้งหมด 240 คูณกับ 2 หรือเท่ากับ 480 คน นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ถ้าโรงเรียนเตรียมศึกษามีนักเรียนสอบได้เกรด 4 คิดเป็น 25% ของคะแนนน้อยที่สุด 25% เขาอยากทราบว่าคะแนนน้อยที่สุดของนักเรียนที่จะสอบได้เกรด 4 คือกี่คะแนนนะคะ ดังนั้นโรงเรียนเตรียมศึกษาก็คือ แผนภาพข้างล่างถูกต้องไหมคะ 25% ก็คือ 25% สุดท้ายเนาะ แล้วดูว่าคะแนนน้อยสุดของเขาเนี่ยคือกี่คะแนน ก็คือตรงนี้ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นก็จะเป็น 80 คะแนน นี่ก็จะได้ 80 คะแนน ต่อไปข้อที่ 5 โรงเรียนพร้อมวิทยานะคะ ได้คะแนนตั้งแต่ 20 ถึง 80 คะแนนเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ดูที่โรงเรียนพร้อมวิทยานะคะ แล้วก็ไปดูช่วงของคะแนน 20 ถึง 80 ว่ามีทั้งหมดกี่ช่วงเนาะ กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็คือ 25% อันนี้อีก 25% แล้วก็ส่วนนี้อีก 25% ก็จะรวมเป็น 75% ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 เขาบอกว่าคะแนน นี่ก็จะดูจากแผนภาพกล่องเช่นเดียวกันนะคะ คะแนนวัดความรู้คะแนนวัดความรู้ทั่วไปของนักเรียน 100 คน โดยนำเสนอแผนภาพกล่องดังนี้ ข้อที่ 1 นักเรียนที่ได้คะแนนอยู่ในกลุ่ม 25% ต่ำสุด มีคะแนนต่ำสุดและคะแนนสูงสุดเท่าใด ดังนั้น 25% ของกลุ่มต่ำสุด 25% ของกลุ่มต่ำสุดก็คือ กลุ่มนี้นะคะ อันนี้เนาะชาร์ตสีนี้นะ ก็จะเป็นกลุ่มนี้นะคะ ดังนั้นมีคะแนนต่ำสุดก็คือกี่คะแนน ต่ำสุด ก็จะเป็น 50 คะแนน ถูกต้องไหมคะ ส่วนคะแนนสูงสุด ก็จะเป็น 60 คะแนน เวลาดูแผนภาพกล่องเราก็จะดูลักษณะประมาณนี้นะคะ ต่อไปนักเรียนที่ได้คะแนนอยู่ในกลุ่ม 25% สูงสุด ดังนั้นไปดู 25% สูงสุด 25% สูงสุด ก็แสดงว่าเดี๋ยวครูจะใช้เป็นสีนี้นะคะ 25% ของกลุ่มสูงสุดก็คือสีนี้เนาะ ก็จะมีคะแนนต่ำสุดก็จะอยู่ช่วงนี้นะคะ คะแนนสูงสุดก็จะอยู่ตรงนี้ ดังนั้นคะแนนต่ำสุดของข้อมูลชุดนี้นะคะ ต่ำสุดก็คือ 90 คะแนน ส่วนคะแนนสูงสุดก็คือ 120 คะแนน ต่อไปข้อที่ 3 นักเรียนที่ได้คะแนนน้อยกว่าหรือเท่ากับ 60 คะแนน 60 คะแนนอยู่ตรงนี้นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 60 ก็คือตรงนี้ มีทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นอย่างที่เคยบอกนะคะว่าแต่ละช่วงเนี่ยมันก็คือ 25% เท่าๆกัน ไม่ว่าจะแผนภาพกล่องจะกว้างหรือจะแคบนะคะ ก็คือ 25% เท่ากัน ดังนั้นน้อยกว่าหรือเท่ากับ 60 คะแนน ก็ดูที่คะแนน 60 แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ ถูกต้องไหมคะ ก็มีแค่ 1 ส่วนก็คือ 25% ถูกต้องไหมเอ่ย 25% ต่อไปข้อที่ 4 นักเรียนที่ได้คะแนนเท่ากับมากกว่าหรือเท่ากับ 90 90 อยู่ตรงนี้มากกว่าหรือเท่ากับก็ไปด้านขวามือใช่ไหมคะ ก็มีอยู่ 1 ส่วนเช่นเดียวกันก็คือ 25% เช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่ 5 นักเรียนที่มีคะแนนอยู่ระหว่าง 60 ถึง 90 คะแนนก็มาดูที่ 60 ถึง 90 คะแนน มีอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นมีอยู่ 2 ช่วง ถูกต้องไหมคะ ช่วงละ 25 ก็รวมกันเป็น 50 ถูกต้องไหมเอ่ย 50% นะคะ ต่อไป มัธยฐานของคะแนนสอบของนักเรียนกลุ่มนี้เป็นเท่าใด ดังนั้นนะคะจำไว้เสมอว่าถ้าเป็นมัธยฐานมันก็คือตัวที่อยู่ตรงกลางพอดีถูกต้องไหมเอ่ย ดังนั้นตัวที่อยู่ตรงกลางพอดีก็คือค่าของ Q2 นะคะหรือควอไทล์ที่ 2 ก็จะได้เท่ากับ 80 คะแนน ต่อไปข้อที่ 7 เปอร์เซนไทล์ที่ 75 ของคะแนนสอบของนักเรียนกลุ่มนี้เป็นเท่าใดนะคะ นอกจากแผนภาพกล่องเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันแล้วนะคะ ก็คือใช้ควอไทล์ถูกต้องไหมเอ่ย ถ้าเราต้องการแบ่งให้มันเป็น 100% เห็นไหมคะ อันนี้จะรวมกันแล้วเป็น 100% พอดี ดังนั้นเปอร์เซนไทล์ที่ 25 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับควอไทล์ที่ 3 นะคะ เปอร์เซนไทล์ที่ 25 กับ P 75 นะคะ จะมีค่าเท่ากับ Q3 นะคะ ดังนั้น Q3 ของเราก็คือ 90 คะแนนนั่นเอง ก็คืออยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 90 คะแนน ดังนั้นเวลาเรามีแผนภาพกล่องนะคะ แล้วเราจะ ดูนะคะ ดูจากแผนภาพกล่องเพื่อตอบคำถามเนี่ย ก็จะดูไม่ยากนะคะ ดู ทำความเข้าใจไม่ยากนะคะ เข้าใจง่าย ก็คือเวลาแผนภาพกล่องมาอย่างเงี้ย เราจะมี 25% แต่ละส่วนนะคะ จะแบ่งเป็น 25% ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ความกว้างตรงเนี้ยมันจะเป็นการกระจายของข้อมูลนะคะ ดังนั้นต้องดูดีๆเนาะ แต่ถ้า โจทย์ถามลักษณะว่าข้อใดต่อไปนี้มีการกระจายมากกระจายน้อยก็ให้ดูที่ความกว้างของมันนะคะ ความกว้างของกล่องตรงนี้ว่าช่วงไหนมีการกระจายมากช่วงไหนมีการกระจายน้อยนะคะ ถ้าแบบเนี้ยอันนี้ก็จะกระจายมาก ถ้าอย่างแบบเนี้ยก็กระจายน้อยนะคะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ